เป็นทางคนมานะนี่
ใช่มีร่องรอยเหมือนคนมุดมาลุง
อืม
แล้วมีมีร่องรอยการตัดหวายด้วย
อุ้ยนี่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 ใช่มันเป็นทางจริง
เออเนี่ย
นี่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 
ตัดหวายหลายกอหลายต้นด้วย
เอานี่นี่ ยังคงมีป่ะมีทางโอ้ยนี่เขาแหวกหญ้ามาด้วยนี่
อืม
นี่เขาแหวกเดือนแล้วมั้ง
เหมือนทำช่องเล็กๆมุดเข้าไปเนาะ
อืม
ว้า
ตาเย
ฮะ
หัว็ใจของข่อยคือเต้นแห้งกว่านี้วะ
น
โอ้นี่อุ้ย
นั่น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 
ห้อยลากหวายอะไรเท่านี่
เข้าเข้าเข้า
นี่มีการปอกไว้ตรงนี้นี่
โอ้ย
เหมือนนั่งปอกหวายเนาะ
นี่ปอกไว้อยู่ตรงนี้ต้นไม้
เป็น เป็นเป็นลำหวายหรือหน่อหวาย
นี่ไงเหมือนเกนั่งปอกหวายเนาะ
เก่าหรือใหม่
ลำหวายหรือหน่อหวาย
ไม่แน่ใจพี่ไทย
ลำหวายลำหวาย
ลำไหวลำไหว
หวายนี่แหละหวายอันนี้แหละหวาย
เป็นร่องรอยปลอกหวาย
หวายประเภทนี้แหละ
อืม
อืม ระวังหมามันเลยนะ
นี่นี่นี่ ดูดูดูต้นไม้ที่ตัดนี่ลุง
โอ้
ใช่มีรอย
นี่รอยใหม่มากแล้วนี่
ใช่รอยใหม่เลยครับ
นี่นี่
อืม
อุ้ยไม้เพิ่งแตกเนี่ยไม่เกินอาทิตย์หนึ่ง ไม่เกินอาทิตย์หนึ่ง
น่าจะสี่ห้าวันนะ
นี่มันเริ่มแตกตาเลย
ใช่ครับ ร่องรอยจริงๆนะครับทุกท่าน
ข้างไหนอ่ะ
น่าจะข้างหลังลุงลงไปครับ
เออตามจริงนี่ตรงนี้เนี่ยอยู่ใกล้ๆพื้นที่ของเรานะ
อืม
เออ
ใกล้ๆศูนย์อำนวยการอยู่นั่น
อืม
ต้องระดมกันมาหมองนี่เลย
เออน้องพึ่งไปได้ไหมหน้าเจ้า
พี่อ๋อมีอะไรไหมตรงโน้น
นะ
ทางพุ่งไปหน่อย
ไปได้
แบกไปแบกไป
ไป
ทางนั้นออกไปได้ไหม มีมีดไหม
เหรอ
ที่หวายนี่ปีหน้าจะเอาได้ เนี่ยอย่างเงี้ยปีหน้าเราได้ไหม ปีหน้าจะชอบหาหวาย ตาเย็น
นี่ครับร่องรอยร่องรอย
ตาเย็น
คุณลุงครับ เมื่อเช้านี้ตามที่พระอาจารย์ที่ชาวบ้านเพิ่นพามานะ
พูดหน่อยเจสู้ๆครับผม ก็ส่งสัญญาณให้กับตันด้วยเขากำลังย้อนมาหาลุงครับผม
พระอาจารย์บอกว่า ฟางค้อนฟางค้อนน่ะข้ามมังม่วง
ทางพี่เด้อ
คือเขาเพิ่นไปหาไก่เกินเพิ่นว่ากันนะ
มีร่องรอยเจอร่องรอยแล้วนะครับทุกท่าน
ลุงเย็น มีร่องรอยด้วยนี่
ตอนนี้เราปูพรมลงไปแล้วเด้อ
ตรงนั้นน่ะชัดมากเลยนะสายอ่ะ
นะครับนี่พื้นที่ตรงนี้นะครับ ผมมีร่องรอยการ
กำลังปูพรมกันลงไป
ลากหวายครับผม
เป็นหน้ากระดาน
จะเป็นหวายหวาย
เต้นแห้งเลยบัดนี้
แต่
โดนหายค่ะพวกเรา
หวายที่หวายเป็นลำแบบนี้นะ
หัวใจหัวคือเต้นแห้งเลย
อยู่ข้างนี้
ทางจะเป็นอะไรที่เดินยากมากจะเป็นป่ารกทึบมีทั้งหนาม
นะคะ พอดีเหมือน
ตาเย็น
หวาย
และทั้งเถาวัลย์
หน่อหวาย
เหมือนคนตัดหวาย
หน่อหวายเอาไปแกงนะครับแต่นี่คือตัดเอาลำหวายเครือหวายครับ
แล้วก็เครือหวาย ตรงนี้จะเป็นดงหวาย
มีการจักสานเป็นรอยที่กำลัง
ก็เลยลงจากตรงทางเดิมค่ะลงมา
พี่ออกมาได้ไหมพี่อ่ะ
ลองปล่อยรอย
พี่เพชรออกมานี่ได้ไหม
ได้ครับได้ลุงลุงได้
ฮะ
ได้ครับได้
มาได้นะมั้ง
ได้ได้
ใช่มีรอยตัดหวายค่ะ ก็เลยลุงก็เลยให้พ่อพงนำหน้านะคะ ลง
แล้วพยายพ่วงจะโอเคอยู่บ่ตอนนี้
หัวใจกูเต้นแห้งๆอยู่นี่ไหม
ไม่ ออกไปเด้อ
แม่นบอก
ออกไปก่อน
ออกไปเลย
ออกไปลงไปข้างล่างครับผม
ขึ้นยัง
ดูเรื่องที่บริโยคครับ ครับเดี๋ยวเราเป็น
เขาตื่นเต้น
โอ้
ใจเขาเต้นเลย
จ้าวันธนี
ไว้
กำลังปูพรมกันลงไปแล้ว
ก็ อะไรนะข้างบนน่ะ
เฮ้ย
เลื่อนเลื่อนยังไหนมากันนะปวกหรือยังน่ะ
ส่งสัญญาณให้เจ้าที่มาช่วยนะ
นี่ จอมปลวกหรือยัง
ไปลุงไปดูกัน
ไปไป ฟังเสียงเราเด้อถ้าสัญญาณภาพไม่ชัดเจน
เหมือนมีใครเข้ามาเนี่ย
นะก็แอนอยู่ด้านหลังลุงแล้วก็ข้างหน้ามี
ก็จะเป็นร่องรอยการตัดหวาย
ช่างพงนะคะ
พี่อ๋อ
อะ
ไปเร็วๆรู้สึกว่าจะ พี่อ๋อจะเจออะไรบางอย่างแล้วที่น่าสนใจเนาะไปเลยพี่ไทย
เดี๋ยวเดี๋ยว ทางนี้เลยครับทางนี้เลย
ลุงทางนี้ลุง
ลุงมาเดินลุงเด้อ
มีอะไรที่น่าสนใจมีเขาโครงแล้ว อาจจะเป็น หลักฐาน เพิ่มเติมชิ้นสำคัญ
ทางนี้เลยครับทางนี้เลยครับเจอร่องรอยการตัดหวายครับ
ที่เราจะ
เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมซึ่งมีหลายรอยเลยครับพี่น้อง
นำ พาไปพบคุณตาเนาะ ก็ไปดูไปดูก่อน
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวกำลังไป
รอมาพี่เลยเด้อพี่เลยเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยว
กำลังมากำลังมา
ซึ่งเมื่อกี้นะครับเราพบร่องรอยการตัดหวายนะครับผมแล้วก็มีการลากนะครับ
ลากหวายเนาะพี่ไทยเนาะ
ลากหวายครับผมแม่น
ลากหวายมากองไว้เป็นจุดเป็นจุด
ครับผมเป็นลำหวายนะพี่น้อง ซึ่งซึ่งจะแตกต่างจากการที่ ชาวบ้านมาหาหวายเอาไปแกงมันคนละอย่างครับ อันนี้เป้าหมายของตาที่มาหาคือหาหวายเป็นลำนะ
หวายแกงกับหวาย มันคนละอย่างกันเนาะ
ครับผม
อันนั้นก็จะเอาหน่อใช่ไหม
แม่นอันนั้นคือเอาหน่อไปแกง
ตอนนี้เป็นป่าหนามป่ารกทึบเด้อ
โอ้ชัดเลยคือเหรอ ชัดเลย
โอ้โห ชัดเลย เอฟ ซี นี่ อันนี้คือร่องรอยของหวายใหม่ๆอยู่นี่ ยังไม่แห้งเลย
ตัดไหม รอยตัดไหมข้างใน
ตรงนู้นก็เป็น ต้นหวายที่แกตัดทิ้งไว้
เนี่ยเราต้องปูพรมขึ้นลงไปเลยเนี่ย
ครับผม
ปลาเย็น
ฝั่งด้านลุงก็จะมีที่ตัดหวาย
มันคงโมตัด
เออตัดใหม่เลยนั่น
เนี่ยรอยรอยมันทางลงมาอย่างนี้เลยแม่นะครับ
โอ้ด้านในครับ
เหมือนคนมุดลงมาเนาะ
อืมพี่ก็ลองตาม
นี่รอยรอยดึงใหม่นะนี่
เนี่ยเจอ อ้าว
นี่นี่นี่
ไม่เกินอาทิตย์หนึ่งนะนี่
เนี่ยลงมาดูเนี่ย
ลุงอันนี้สดกว่าลุง
ใช่
ใบหวายยังแห้งเลยนี่
ตาอยู่แถวนี้ไหม
นี่ตัดใหม่เลย
ตัดใหม่เลยครับตัดใหม่เลย
พงนี่ แกมาเอาดิโอ๊ยมีเงี้ยตัด
หาขวาเข้ามาเลยนายเอ้ย
โอ้
มามามา มารวมตัวนี้ก่อน
ลงมาแล้ว
เรามาปูพรมตัวนี้ดูก่อนไหม
ผางใหม่เลยตัวนี้น่ะ
นี่นี่พี่อ๋อ
อืม
ด้านหน้าเนี่ยมีมีมีอะไรนะ
ก็นี่เนี่ย
อ่าอ่าเหมือนเหมือนพี่แกกินข้าวเลยนะ
ไปพี่อ๋อลง
ก็นั่นแหละพี่ถึงไม่อยากลงไปดูไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่มานาไปไม่ได้หรอ
ไป
เรามารวมดูกันก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเตรียมชุดหลังตามมา
เหมือนเหมือนเหมือนที่
เหมือนมีคนกินข้าว
ใช่ครับเหมือนเหมือนมี
เนี่ยถุงข้าวถุงอะไรอยู่นี่ด้วย
เผื่ออะไรจะเชื่อได้เออใช่มีถุงพลาสติกด้วย
ถุงพลาสติกนะครับ
เหมือนมีถุงใส่ข้าว
เนี่ยรอยปอกไว้
ใช่ ตรงนี้ก็เป็นรอยปอกหวาย และตรงนี้ก็จะเป็นถุงพลาสติกเนาะที่ใส่สำหรับกับข้าวขึ้นมา
ไม่เขาคนแก่เขาไม่ได้นี่นะ
เออเออลงมาได้นาย
แล้วลงมาลงมา
มาทางนี้
อยู่ในป่านี่แหละร่องรอยเยอะเหลือเกินเนี่ย
พี่อ๋อมีข่าวดีบอก
อยู่ทางนี้นะครับ
ทางนี้
ทางนี้ร่องรอยเยอะมากดูแลตัวเองด้วยออกมา
เขียวกว่าเดิมอีก
นี่นะครับ
น้ำขูดเสื้อขูดกางเกงขูด
โอ้ยสดๆเลยเนี่ย
เนี่ย
นี่ครับร่องรอยนะ
สดเขียวกว่าเดิมอีก
เป็นถุงพลาสติกนะครับ
ตา
พี่พงษ์
ตานั่งอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
เขียวปัดเลยเนี่ย
เขียวปัดเลย
โอ้นี่ครับทุกท่านเนาะ
อยู่ในโพรงหรือเปล่า
นี่นี่นี่
ตา
เนี่ยเนี่ย
มาถูกทางแล้วครับ
เขียวเขียวเขียวยัง
มีหวายตัดเยอะนะอ๋อเนี่ย
ใช่
แล้วถุงยางใครน่ะ
เนี่ยตัด
นั่นแหละนั่นแหละถุงยาง
นี่แหละลุง
มาดูนี่ลุงมาดูนี่
ใคร
ถุงยาง
ก็มาดูร่องรอยครับการตัดหวายครับ
เป็นทางแบบนี้มาเลยเนี่ย
เออยังเขียวอยู่นะครับ
นี่ไง นี่มีถุงเหมือนเหมือนถุงใส่
ก็
เหมือนห่อข้าว
ข้าว นี่ ร่องรอยของกับข้าว นี่ก็ต้นหวาย
เนี่ย เนี่ยจะแหวกทางไปเลยไหมเนี่ย
อืม
จะแหวกลงไปอย่างเงี้ยเลย
นี่แกแบก
บางที
อืม
ไป
บางทีอาจแกจะแหวกขึ้นมา
ใช่ก็เป็นโขดหินด้วยนะครับ
เมื่อกี้ทางอย่างนั้นใช่ไหม
นี่เนี่ยเนี่ยเป็นทางล่องมาเลยเนี่ยดูนี่
นี่ครับร่องรอยการบอกหวายนะครับ
น่าจะนานแล้ว
นี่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 
ไม่ฝนตกไง
อันนี้มัน
อืม
ฝนตกแต่ถุงยังใหม่สภาพใหม่
ใช่
อืม
ใช่
มีอันนี้มีถุงหนึ่งลุงถุงมีสามใบ
ถุงยังใหม่อยู่นะครับ
ยัง
มันทางแหวกขึ้นไปนะ
ถุงยังใหม่อยู่
ถุงเรามี
เห็นร่องรอย
ไม่ได้แหวก
สามใบ
เห็นร่องรอยการตัดไม้
ทางมันผ่าขึ้นไป
ตัดตัดจากนู่นจาก
ใช่ใช่ใช่
โอ้ตัดเยอะ
ทางมา
เดี๋ยวใบไม้มันใบไม้มันพลิกอย่างนี้ไงใบไม้มันพลิกขึ้นไปบนนี้ไงเนี่ย
ครับตัดเยอะแยะนะครับเนาะ ตัดเยอะแถวนี้นะครับ
ใบไม้มันพลิกขึ้นไปอย่างเงี้ยเนี่ย
ลุง และต้นนี้จะสดกว่าเพื่อนเลย
ใบยังไม่แห้ง
ครับใบยังไม่แห้ง
เนี่ยที่สำคัญคือใบมันพลิกไปเงี้ย
ใช่
โอ้แสดงว่า
ใบมันพลิกไปนี่ไง
เห็นแต่ร่องรอยเนาะแต่ว่า
นี่ครับผม
อันนี้เรา
เราก็
พี่เดินลงมาเฉย
ถือว่าบริเวณนี้ถือว่า
โอ้
เห็นไหม
ชัดเจนแล้วที่เรามาหา
แสดงว่าหวาย
ยังเขียวอยู่เลยครับ
หวายยังตัดใหม่อยู่นี่
การเก็บการจัดขึ้นไป
ใช่
อืม
ตอนที่เราขึ้นไปบน
อาทิตย์หนึ่งอ่ะ
เหมือนจะเดินขึ้นขึ้นไปบนทางไง
ภูเขานะฮะเรา
ครับผม
ไม่เห็นร่องรอยอะไรเลย
ลุงพลลุงพล
แต่ว่า
ทางนั้น
ไปเดิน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 ตามนั้นเลย
ไปไปไป
งานตัดใบคือกันทางนั้น
เดี๋ยวดูก่อนดูดูดูต้นไม้เด้อดูต้นไม้ร่มไปทางไหน
อ๋อมียอดยอดหวายยอดหวายยอดหวายด้วย
นั่งไงนั่งไง
ให้กระชากเอาตรงนี้
เหมือนเหมือนเหมือนกระชากไหวเลย
นั่งกินข้าวเลยกระชากเอาไว้
นะครับทุกท่าน
เห็นรอยตัดหวายมาเป็นระยะระยะ
เขาต้องปูไหม
ไม่เราดูดู จะเพิ่งไปเหยียบรอยเยอะ
ไปนั่นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปนี้นะ
เพื่อจะได้รู้ว่า
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราตีไปนี่แล้วตีกระหนาบไปนี้ซะ
แกตัดไปตรงไหน ตรงไหนไหมเนี่ยไหมเนี่ย
เดี๋ยวช่างพงไปงั้นเออเดี๋ยวผมออกไปนี้เดี๋ยวผมออกไปนี้
ตีเป็นหน้ากระดานหมดลุง
นี่ครับร่องรอยการตัดหวายครับ
เดี๋ยวก่อนไหมรอรอรอพวกเราก่อนไหม
เยอะแยะมากมายเลยนะครับ
รอก่อนไหม
มันเป็นดงหวายเนาะ
ลงไปนั่นแหละลงไปนั่น
นู่นน่ะโอ้โหเนี่ยนั่นรอยตัดได้ใหม่เลยเนี่ย
นั่นแหละผมก็ไปดูเนี่ยเนี่ยแถวนี้นี่
ใช่ใช่
นู่นน่ะรอยตัดได้ใหม่เลยเนี่ย
อืม ร่องรอยการตัดหวายเยอะแยะมากมายนะครับทุกท่าน
เดี๋ยวเดินขึ้นไปดีกว่าลุงเดี๋ยวรอหลายๆคนก่อนครับ
ตาเย็น
เย็น
เดี๋ยวขึ้นไปดีกว่า
ตาเย็น
มานี่มานี่ก่อนเลยมานี่ก่อนเลย
ลงมาลงมา
มามารวมตัวกันก่อนนี้ก่อนไหม
มารวมตัวตรงนี้นะ
ดูครับ ร่องรอยการตัดหวายเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกท่าน